สิบเก้า ท่อนไม้กลายเป็นหิน ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ไม้กลายเป็นหิน เป็นซากต้นไม้โบราณที่ถูกทับถมในสภาพที่มีออกซิเจนต่ำ จึงไม่เกิดการเน่าสลายตามธรรมชาติ ต่อมามีแร่ธาตุที่ปนมากับสารละลาย เข้าไปแทรกอยู่ในช่องว่างของเนื้อไม้ แล้วเกิดการแข็งตัวกลายเป็นหิน จึงเรียกว่าไม้กลายเป็นหิน ในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้พบไม้กลายเป็นหินอยู่หลายท่อน อยู่ที่บ้านท่าพล หมู่ สิบสาม ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ โดยพบท่อนไม้ที่ถูกแทนด้วยแร่ธาตุที่มีรูปร่างเหมือนต้นไม้ นอกจากนั้นยังพบได้ในที่อื่นๆ ในพื้นที่โดยทั่วไปของจังหวัดเพชรบูรณ์อีกด้วย การเดินทาง เนื่องจากเป็นแหล่งที่พบได้กระจัดกระจายอยู่โดยทั่วไป จึงไม่ได้จัดให้มีแหล่งเข้าชมได้โดยเฉพาะ แต่ได้นำชิ้นส่วนขนาดใหญ่พอสมควร ที่พบที่ตำบลท่าพล มาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์ธรณีเพชรบูรณ์ หนองนารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์